บ นี่ลอยกับมีลอยกับมี ลอยกับเมกะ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  กับลูกหมีด้วยกับลูกหมีด้วยเห็นไหม นี่โคมกำลังจะได้แล้วนะครับ อ่าดูชี้ได้ยัง ดูสิ ได้ยัง อ้าวเมเม ให้มันลุกอีกหน่อยให้มันลุกอีกหน่อย ให้มันทองกว่านี้หน่อย ได้ยัง ก่อนมันจะไปไหม้ข้างๆของยัง ไปเลยลองดูซิลองดูซิ ไปได้ไหมไปเลยไปแล้ว ปล่อยโคมไปแล้ว นี่นี่นี่ โคมเต็มท้องฟ้าเลย ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ผีกระสือเต็มท้องฟ้า <laughs> นี่แล้วก็ที่นี่เขาลอยกระทงกันนะครับ ดูสิ นี่เอา แม่งเอาประทัดขึ้นไปด้วย อันนี้เขามีประทัดติดขึ้นไปด้วยนะครับ ของใครก็ไม่รู้ เอ้ย อะไรร่วง
ถ้าไม่ขึ้นอ่ะเตะปากไอ้กักเลยหนู แม่ครับ